สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผ่านช่องทาง YouTube หนึ่งเจริญซาวด์ทุกทุกท่านนะครับหนึ่งเจริญซาวด์นะครับ บ้านหนองย่าลังกาอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ เส้นทางนะครับก็มุ่งหน้านะครับ เข้าเมืองชัยภูมินะครับ หรือท่านไหนจะเดินทางติดต่อไปยังจังหวัดใกล้เคียงนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดก็ไปได้นะครับ ห่างจากสี่แยกโรงต้มไม่มากนะครับ ก็ในในวันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของตู้ลำโพงนะครับ เป็นตู้เบสนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรแผ่นดินไหวนะครับ แผ่นดินไหวตะแกรงปั๊มนะครับ มีขอบกันกระแทกนะครับ แล้วก็สภาพตู้ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าจะมีไม้แตกออกบ้างนะครับ ภายในตู้นะครับ ตอนที่ผมดึงฝาออกมานะครับ มันก็จะมีไม้ฉีกๆบ้างเล็กๆน้อยนะครับผม หูจับเป็นเหล็กนะครับ หูจับเป็นเหล็ก เพจสเปคอนนะครับ เป็นไม้อัดแท้นะครับผม ราคานะครับใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้นะครับ ตัวนี้มีล้อด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นในส่วนของสูตรแผ่นดิน แผ่นดิน อ่า แผ่นดินถล่มนะครับ แต่ว่าลูกลูกค้าบอกว่าเป็น เขาบอก อ่า แผ่นดินสะเทือนนะครับ น่าจะจำ เขาน่าจะจำผิดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสูตร อ่า แผ่นดินถล่มนะครับ เป็น สิบแปด นิ้วเหมือนกันนะครับผม สภาพนี้เลยมีล้อให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีล้อให้ด้วยนะครับ มีอยู่สองตู้นะครับผม มีอยู่สองตู้นะครับ อยู่สองตู้นะครับ มีอยู่สองตู้นะครับผม ก็การใส่ดอกนะครับ ดอกก็จะเหมือนกับพวก สูตร บี วี นะครับ มันจะมีนะครับ ในส่วนของไม้นะครับ ก็เขาจะตีเป็น เป็นหักหักแบบเหลี่ยมแบบนี้นะครับ หักแบบนี้ ก็คือหักหักมุม เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปแบบนี้นะครับผม พร้อมล้อแบบนี้นะครับ ใบละนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตู้นะครับ สิบห้า นิ้วไม้ปาร์ติเกิลพร้อมดอกโครงปั๊มนะครับ สภาพตามนี้เลยนะครับผม หูจับนะครับ หูจับพลาสติกนะครับผม ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับ พร้อมดอกนะครับใบละรับเองนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ขาตั้ง monitor นะครับก็มีอยู่นะครับคู่นี้ ก็หกร้อยบาทได้นะครับผม สมบูรณ์หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ยางนะครับรอง เสาแบบนี้นะครับแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับก็ อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผม คู่นี้ขออนุญาตขายหกร้อยนะครับ แล้วก็นี่เป็นเหล็กนะครับ เหล็กนะครับอ่าในส่วนของคานเวที อ่าไม่ใช่นะครับเป็นเหล็กของพวกเสาเวทีนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับก็ โทรมาสอบถามขนาดได้นะครับขายไม่แพงนะครับเหล็ก ขายไม่แพงนะครับอ่าตัวละห้าร้อยบาทได้นะครับผม ชิ้นละนะครับผม ชิ้นละห้าร้อยบาทนะครับเป็น เหมือนเสาตั้งเวทีนะครับผม ขนาดก็โทรมาสอบถามได้นะครับเป็นเหล็ก เหลืออยู่แค่นี้นะครับก็ แยกไปบ้างแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของสายลำโพงนะครับ สายลำโพงนะครับก็มีขนาดนะครับ สองคูณสองจุดห้านะครับสิบห้าเมตรตัวนี้มีหัวสเปคคอนหนึ่งหัวนะครับปลายสาย ปลายสายไม่มีหัวสเปคคอนนะครับก็มีให้หัวเดียวนะครับหนึ่งกอง แล้วก็สายสองคูณสองจุดห้านะครับสิบห้าเมตรมีหัวสเปคคอนนะครับหนึ่งหัว นะครับ สองคูณสองจุดห้านะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวนี้ยาวสิบห้าเมตรนะครับ แล้วก็สายหนึ่งกองนะครับเป็นสายสี่คูณสองจุดห้านะครับมีหัวสเปคคอนอยู่ เอ่อ สามหัวนะครับ กองนี้ หนึ่งพัน นะครับพร้อมส่ง แล้วก็ในส่วนของสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับตัวนี้เป็นสายดีนะครับของ อ่า Dynacom เลยนะครับผมสายเกรดดีๆนะครับสายนาคอมไอ้ Dynacom นะครับ ทุกเส้นนะครับของ Dynacom ทุกเส้นนะครับก็มีในส่วนของทาดาปนมาบ้างนะครับผม ทาดาก็มีนะครับ Dynacom ทาดานะครับ สายอ่าความยาวนะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับผม อ่าหรือ เก้าสิบเซนประมาณนี้ เส้นละเก้าสิบบาทนะครับผมเส้นละเก้าสิบบาท คอมเพรสเซอร์นะครับ dbx dbx นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผม ตัวนี้เป็นไมค์นะครับ ส่วนของ ไมค์นะครับ เอ็ม บี เอ นะครับ ใช้งานปกตินะครับ เอ็ม ซี แปดแปดแปด เอ นะครับ ตัวนี้ พร้อมกล่องแบบนี้นะครับ ใช้งานปกตินะครับผม อ่า รับเองก็ เจ็ดร้อยบาทพอนะครับผม อ่า ไปส่วนของ power นะครับ Modify พี เอ็กซ์ แอล สามพันหกร้อย นะครับ ตัวนี้รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่นะครับ ลอง ลองท็อปของ สี่พันแปดร้อย นะครับ อ่า สิบแปด นิ้วค่าละสองถึงสามเล่นได้นะครับ สภาพใหม่ๆประมาณนี้เลยนะครับผม สติ๊กเกอร์อะไรต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบ นะครับผม อยู่ครบสวยๆประมาณนี้เลยนะครับผม เก้าพัน นะครับผม เก้าพันสามร้อย บาทนะครับผม เอาไปขับเบสนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ ดุดันแรงนะครับ ทนนะครับ อึดรุ่นนี้นะครับผม แนะนำนะครับผม เป็นอีกค่ายดีค่ายดังของเมืองไทยนะครับ อยู่คู่อ่ากับ ชาวเครื่องเสียงเรามานานนะครับผม แล้วก็ในส่วนของดอกทัมนะครับ สิบแปด นิ้วยังอยู่นะครับผม ตัวนี้เป็นดอกนะครับ ซ่อมกระดาษนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ซ่อมกระดาษสองดอกนะครับ ซ่อมกระดาษสองดอก ประมาณนี้นะครับผม แต่ใช้งานปกตินะครับ อาจจะมีซ่อมไว้ เดี๋ยวก่อนนะครับ ซ่อมไว้หนึ่งดอกนะครับผม ดอกละพันสามห้าสิบนะครับผม Challenger หกห้าศูนย์นะครับ สภาพสวยๆประมาณนี้เลยนะครับ สภาพดีมากนะครับผม อ่า ครับผม ก็ สภาพนี้เลยนะครับผม สวยๆนะครับ กระดาษตึงๆนะครับ สไปเดอร์ตึงๆนะครับ ดอกเดิมนะครับ ดอกเดิมทั้งคู่เลยนะครับ สไปเดอร์ตึงๆนะครับผม ดอกละ สองพันสามร้อย นะครับ อ่า แล้วก็เข้าใหม่นะครับ เป็นในส่วนของดอกไอบ้านะครับ ตัวนี้ไอบ้าที่ อ่า สูงสุดน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ จะมีดอก ดอกเดิมหนึ่งดอกนะครับผม ดอกเดิมหนึ่งดอก เอ้ย ตัวนี้ก็ซ่อมไว้แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ซ่อมไว้แล้วนะครับ แต่ว่าสวย โอ้โห หนัก ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้หนึ่งดอกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งดอกประมาณนี้นะครับผม ซ่อมทั้งคู่นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ซ่อมแล้วใช้งานปกตินะครับ คู่นี้รับเองนะครับ สี่พัน บาทนะครับ ก็มีสินค้าประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรหรือแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยรายละเอียดได้นะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ